ในเรื่องการปฐมพยาบาลนะครับหลักการสำคัญสุดคือสถานการณ์ต้องปลอดภัยก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมากคือการจมน้ำครับอย่างเช่นมีเราอาจจะไปเที่ยวในทะเลแล้วก็เห็นว่ามีคนนึงอ่ะจมน้ำอยู่เนี่ยครับคือถ้าบอกว่าเขาหมดสติจมน้ำเรากระโดดเข้าไปช่วยเลยเราอาจจะประสบเหตุเองด้วยเราอาจจะเสียชีวิตด้วยซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับแบบนี้เราต้องมั่นใจว่าสถานการณ์ปลอดภัยหรือยังถ้าไม่ปลอดภัยก็ทำให้ปลอดภัยอย่างเช่นเราขอความช่วยเหลือครับส่วนใหญ่ในทะเลก็จะมีเขาเรียก lifeguard นะครับคนที่เขาดูแลทางน้ำอยู่แล้วหรือไม่ก็จะมีหลักการที่เรียกว่าตะโกน
โยนยื่น
โยนยื่นยังไงนะครับ
ตะโกนก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือก่อน หรือว่าตะโกนเรียกกับคนที่ประสบภัยก่อนว่าเขายังรู้สติรู้ตัวรู้เรื่องไหม แล้วก็ตะโกนที่สองก็คือขอความช่วยเหลือครับ ถ้าจังหวะนั้นไม่มีใครแล้วจริงๆ ก็โทร หนึ่งหกหกเก้า เลยก็ได้ครับ ก็จะมีการประสานทั้งทีมกู้ภัยกู้ชีพคือต่างๆนานาจะสามารถประสานช่วยเราได้ โยนหมายความว่าโยนสิ่งที่ให้เขาเกาะได้ อย่างเช่นไม้กระดานที่แบบเอาไว้ลอยตัวหรือว่าห่วงยางนะครับผม โยนไปให้เขาก่อนถ้าเขายังมีสตินะครับ แล้วก็ยื่นจะใช้ในกรณีที่มักจะไม่ได้ไกลมาก เราสามารถหาไม้ยาวๆ ยื่นไปให้คนที่ประสบภัยเนี่ยจับเราได้ ข้อควรระวังนะครับของการยื่นคือตอนที่เขาดึงนะครับ มั่นใจนะครับว่าจุดที่เรายืนมั่นคงไหม ไม่งั้นเนี่ยตอนที่ยื่นออกไปเนี่ยเราจะไปด้วยครับ